ช่างใจดีมากลูกค้าขาดอะไรวิ่งไปซื้อให้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดตังค์คิดอะไร มาถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็จะแถมล้างรถให้ฟรีก็คิดค่าบริการถูกๆไม่ได้คิดแพงคิดกันเองลูกค้าจะมั่นใจเขาก็ยินดีที่จะมา ดีดีเซอร์วิสนะครับตำบลหน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติสระบุรีนะครับให้บริการล้างอัดฉีดรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมช่วงล่างครับ บริเวณหน้าพระลานเนี่ยครับจะเป็นโรงโม่ที่แหล่งใหญ่ที่สุดของประเทศครับฝุ่นมันจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อก่อนนะไม่มี car care เราก็เลยว่าตั้งขึ้นมาจากเจ้านายที่เป็นนักแข่งก็ได้แชมป์ประเทศไทยรุ่นซูเปอร์ครอสนะครับแชมป์สมัครเล่นแห่งประเทศไทยครับ ลูกค้าคือส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพื่อนที่อยากมาล้างรถเพราะว่ารถเปื้อนอะไรเงี้ยก็เปิดให้ล้างรถพอต่อมาก็ให้ลูกค้าโดยทั่วไปมาครับก็คิดค่าบริการถูกๆอะไรเงี้ยไม่ได้คิดแพงคิดกันเองถ่ายน้ำมันเครื่องก็เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นลูกค้าทั่วไปแล้วก็จะเป็นพวกรถกระบะรถเก๋งซะส่วนใหญ่บางทีลูกค้ามาถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเงี้ยเราก็จะแถมล้างรถให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นบนพื้นฐานของความสบายใจ เมื่อครอบครัวของเจ้าของมีกิจการโรงเลื่อยอยู่ก่อนแล้ว ประกอบกับจิตวิญญาณของความเป็นนักแข่งที่อยู่ในตัว จึงต้องการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง และยานพาหนะที่ขับขี่ ความชำนาญในทักษะกีฬาความเร็วนำมาสู่ความรู้ในเรื่องเครื่องยนต์กลไก ตลอดจนคุณภาพของน้ำมันเครื่อง ซึ่งอู่แห่งนี้ตัดสินใจใช้สินค้าของ Idemitsu แบรนด์เดียวไว้คอยบริการลูกค้า
มาถ่ายน้ำมันเครื่อง เมื่อก่อนเขาใช้ยี่ห้ออื่นแต่พอเขามาใช้ของอีเดเนี่ยเครื่องยนต์เขาขับดีขึ้นเครื่องเงียบอะไรอย่างเงี้ยฮะราคาก็ไม่สูงมากนัก รถพี่ใช้มา11 ปีพอเปลี่ยนเป็นอีเดเนี่ยเครื่องเงียบแบบวิ่งเนี่ยเหมือนรถใหม่เลยเงียบกิ๊บเลยทั้งที่เป็นรถกระบะนะลูกค้าก็จะบอกมาอย่างนี้ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นอีเดเนี่ยเครื่องก็จะเงียบใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ4 ปีมานี้ก็คือใช้อีเดยี่ห้อเดียวเลยไม่มียี่ห้ออื่น
ความน่าเชื่อถือของเจ้าของอู่และการตลาดแบบปากต่อปากรวมถึงการใช้ช่องทางออนไลน์ในการสื่อสารกับคนบ้านเดียวกัน ทั้งในตัวตำบลหน้าพระลานขยายวงกว้างไปทั่วอำเภอเฉลิมพระเกียรติสระบุรี ช่วยมัดใจลูกค้าได้อยู่หมัดในแบบชนิดไม่ต้องอธิบายกันเยอะขับรถเข้ามาแลกบริการชั้นยอดและผลิตภัณฑ์ดีๆเติมใส่รถ คาแคร์จัดการล้างให้สะอาดขับกลับบ้านใช้งานด้วยความสบายใจ
คนในต่างจังหวัดเนี่ย Facebook เกือบ 100% IG ไม่ค่อยมีทีวีก็น้อยไม่ค่อยดูกันเดี๋ยวนี้ก็จะใช้โทรศัพท์ก็ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งก็คือมั่นใจกับจากเจ้าของด้วยเพราะว่าเจ้าของเป็นนักแข่งเก่าเจ้านายจะเป็นคนบอกสื่อสารไปด้วยว่าอันนี้นี้ดีอันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าส่วนหนึ่งก็จะมั่นใจกับตัวเจ้านายด้วยว่าที่นี่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแน่นอนไม่เอาอะไรมาหลอกลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ภูมิใจนะแล้วก็เพราะอะไรเราเสนอแต่ผลิตภัณฑ์ที่ดีให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นก็ลูกค้าจะมั่นใจเขาก็ยินดีที่จะมาในเขตนี้ก็จะมีเราเป็นหลักแล้วกันที่ช่างใจดีมาก ลูกค้าขาดอะไรวิ่งไปซื้อให้อะไรเงี้ยไม่ได้เอาเรื่องเงินเป็นหลักเพราะเจ้านายบอกว่าเอาบริการเป็นหลักใช้ดีด้วยตัวเองแล้วก็บอกต่อให้ลูกค้าลูกค้าไปใช้ก็เขาก็จะบอกคนนั้นคนนี้มา
สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Idemitsu